มาค่ะ มาดูคลิปนี้นะจ๊ะ คลิปนี้ก็มาในคลิปที่บรรยากาศ มาดูบรรยากาศช่วงค่ำคืนนะคะ ช่วงค่ำคืน กับการลงทานอาหารเจ เนาะนะคะ วันนี้จะเยอะมาก วันนี้เยอะหน่อยนะ เยอะกว่าทุกวันนะคะ ก็จะมีหลายเมนูมากค่ะนะคะ วัตถุดิบอร่อยเหมือนเดิมนะคะ ข้าวก็เยอะกับก็เยอะนะคะ นี่ค่ะนะคะ ชาวบ้านชุมชนก็จะมานั่งรอรับกับข้าวกลับบ้านเพื่อไปทานกันนะคะ ก็กำลังขนลงจากรถกำลังจัดแจง จะเทลงหม้อ อันนี้จะเป็นอะไรผัดมาม่าค่ะ ผัดมาม่า อันนี้จะเป็นผัด อันนี้ก็ผัดมาม่า ผัดมาม่าจะมีมาหลายถุงมาก แกงฟักทอง ผัดอะไร อันนี้ก็เป็นมาม่าอีกแล้ว ผัดมาม่า อันนี้ผัดผักรวมมิตรนะคะ ผัดผักรวมมิตรค่ะ
โอ้ยบ่เห็นจ้า
<laughs> จ้า ได้นะคะ นะคะ เยอะแยะมากมายจ้า ก็จะมาดึกหน่อยนะ ทุ่มกว่านะคะ กว่า เขาจะเรียกให้ไปเอาเนาะ ก็จะ เป็นอาหารที่จีตำเกาะจี้กงนะคะ ร้างป่าช้านะคะ ในแต่ละปีก็จะทำลงทานกันเยอะมากนะคะ ใช้วัตถุดิบที่ดีมากค่ะ แต่ทำให้ชาวบ้านได้ทานกันนะคะ มากมายหลากหลายเมนูเนาะ เขาก็จะโทรเรียกให้ พ่อบ้านไปรับมาแจกชุมชนชาวบ้านนะคะ เราก็ได้ทานด้วยค่ะ อิ่มท้อง ทานแล้วสบายท้องค่ะนะคะ ช่วงนี้เราก็จะไม่ค่อยได้เสียตังค์ซื้อกับข้าวกินเท่าไหร่ <laughs> เพราะเราก็ได้กินอาหารเจ กินอาหารเจ